แอนคะสุขภาพหลังจากหายป่วยโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ กลับมาลุยงาน แอนก็ตอนติดโควิดก็โชคดีว่าอาการแอนมีอาการน้อย มีการเจ็บคอเล็กน้อยนิดหน่อยหลังตรวจก็เจอค่ะ
อืม
ก็กลับมาลุยสุขภาพดีนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวเป็นยังไงบ้างคะแม่
แอนไปรักษาตัวที่ฉะเชิงเทราใช่ไหมคะ แอนก็เลยอยู่ในบรรยากาศที่มันทำให้แอนรู้สึกฟื้นฟูได้ แล้วตอนแรกแอนก็เสียใจ เพราะว่าแปลว่าแอนก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเปลี่ยนความคิดก็โอเค งั้นก็ใช้เวลานี้มาพักจะได้มาพร้อมลุยงานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ขออนุญาตถามคุณ location ของเราว่าที่ต่างจังหวัดของเราเป็นยังไงที่ฉะเชิงเทราหรือว่าพักที่โรงพยาบาล
อ๋อที่บ้านค่ะได้ home isolation ใช่ค่ะ คือสำหรับแอนหมอก็ตรวจอาการเห็นว่าเป็นอาการที่เบามากก็ home isolation
แต่ว่าการไม่รับรู้ถึงอะไรอย่างเงี้ยของแอนไม่มีเลยจากตัวเราใช่ไหม
แค่นั้น ไม่มีเลยค่ะ คือถ้าพูดตรงๆ ถ้าไม่ตรวจไม่รู้จริงๆอะค่ะ
แล้วเราตกใจไปที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำงานด้วยเราก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าแบบไปติดมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็ตกใจนะคะ ตกใจเพราะว่าไม่อยากไม่ได้อยากติดอะค่ะ
อืม
แต่ว่าทำความเข้าใจว่าแอนก็เป็นคนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าเจอคนเยอะทำงานเยอะ ก็ตกใจแต่ว่ายอมรับอะยอมรับว่าโอเคก็มันก็ถึงเวลา
อืม แล้วงานที่รับไว้อะค่ะต้องมีการยกเลิกหรือเลื่อนไปเลยไหมคะหรือที่สามารถพูดคุยอย่างเงี้ย
มี มีการเลื่อนค่ะ มีการเลื่อนก็บางอย่างถ้ามันเป็น time sensitive ก็ต้องยกเลิกก็ต้องขออภัยที่ที่แอนทำให้บางคนไม่สะดวกอะค่ะ แต่ว่าขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ที่เลื่อนงานได้ก็ขอบคุณ
ถือว่าโชคดีเนาะโชคให้เราก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแอนคือโชคดีมากตอนแรกแอนกลัวมากเพราะว่าคุณพ่อแอนนะคะเป็นอายุเยอะ แล้วกลัวว่าจะไปแพร่ระบาดให้คุณพ่อกลัวมากๆ ก็เป็นหนึ่ง reason ที่แอนไปอยู่ฉะเชิงเทราจะได้ปกป้องครอบครัว แต่ว่าโชคดีโชคดีจริงๆว่าเป็น
แต่ ในครอบครัวแอนเป็นคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนเดียวพี่จายผู้จัดการหนูก็ไม่ติดงงมาก
เออ เขาพูดดี
ใช่ภูมิดีเหลือแต่หนูคนเดียว
พอหลังจากหายป่วยเนาะได้มีการ recheck ร่างกายหรือไปตรวจภูมิอะไรอย่างนี้เพื่อแบบเตรียมตัวในการรับงานอะไรอย่างนี้ไหมคะสำหรับตัวแอน
ไม่ค่ะ <laughs> ว่าหลังกักตัวครบสิบวันที่คุณหมอสั่งไว้ แอนก็กลับไปทำงาน แล้วก็มาพวกตรวจ เอ ที เค ก่อนเลิกงานค่ะก็ผลลบออก
อืม
ผลลบไม่ติดหมดเลย แต่ว่าเรื่องเช็คภูมิอ่ะคืออยากทำเอง แต่ว่ายังไม่มีเวลาไปทำเช็คภูมิ
อ๋อ ก็คงมีแผนจะไปทำแต่เนาะ
ใช่ค่ะใช่อยากรู้อยากรู้เพื่อตัวเอง
ค่ะพี่ขออนุญาตแบบการฉีดวัคซีนของเราครบอะไรอย่างไรหรือเปล่าคะ
ใช่แอนแอนฉีดสามเข็มค่ะแอนก็ได้แอสตราไปสองไฟเซอร์ไปหนึ่งคือฉีดเข็มสามปิดไปติดสองอาทิตย์ต่อไปก็งงอยู่
อืม อ๋อ แบบเป็นไอ้นี่
ใช่
ก็กำลังมาเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเชื่อว่าเอ่อวัคซีนอะทำให้แอนอาอาการ
แบบเบาลง
เบาเบาลง
อืมแอนก็จะขอบคุณแฟนๆที่ คนเป็นห่วงเป็นห่วงพี่นิวก็ส่งกำลังใจมาให้ตอนสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วงแอนขอบคุณที่ให้กำลังใจแอนตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ที่คอย support แอนตลอดแอนก็กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาลุยงานแล้วก็จะขอฝากผลงานไว้ตลอดนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะขออีกนิดนึงได้ไหมกับการตัดพ้อของเรา เกี่ยวกับที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ นี่อะไรอย่างเงี้ย ที่ก่อนหน้านี้ที่หนูตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอะไร
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างแล้วหนูมาตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกน้อยที่ยังคนแบบว่า จบการประกวดมานานนะแต่ก็ยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์หนูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือ พูดตรงๆนะคะแอน แอนก็เป็นมนุษย์การที่แอนจะเสียใจดีใจมันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ว่า แอน แอนไม่ได้นอยนะคะไม่ได้พูดไม่อยากพูดแอนนอยแต่ว่าแอนอยากใช้แพลตฟอร์มที่แอนมีอะค่ะมาพูดเรื่อง cyberbullying เพราะว่าแอนก็เป็นหนึ่งในหลายคนที่โดนแล้วอยากเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้มากกว่าค่ะแอนก็ออกมาพูดออกมาเป็น example leading by example เรื่องนี้อะค่ะแต่ว่า นอยไหมไม่ได้นอยแต่ว่า มี บางวันไหมที่เสียใจมากกว่าวันอื่นก็มีโดย โดยธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะแต่ว่า แอนโอเคนะแค่อยากเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้อยากเอาเรื่องนี้มา มาให้ทุกคนรู้ว่ามันเจ็บจริงแล้วแอนโชคดีว่าแอนมีคนรอบข้างที่คอย support แอนตลอดแต่เราไม่รู้ว่าคนที่เรามาบูลลี่อ่ะเขา เขามีไหมเขาจะโชคดีไหมก็ ก็อยากฝากค่ะฝากระวังสำนึกก่อนคิดก่อน think before you say something ที่มันไม่มีอาจจะไม่มีผลประโยชน์ต่อคน คน
มีใครให้คำปรึกษาตัวน้องแอนไหมเพราะว่าให้เขาอยู่ในวงการนี้แหละมันก็ต้องโดนทั้งในแง่ดีและแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรามีใครให้คำปรึกษาไหมที่อยากอะไรอย่างเงี้ยให้ก้าวผ่านเรื่องนี้ไปโดยที่ไม่ต้องสนใจกับคำพูดที่คนมาบูลลี่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอะค่ะแอนก็อย่างแรกก็มีผู้จัดการแอนแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝั่งทีมพีเอ็นแต่ว่าที่ที่ช่วยแอนได้เยอะคือพี่ด้าแหละค่ะคือได้คุยกับพี่ด้าเยอะอยู่แล้วก็เพราะว่าพี่เขาก็มีประสบการณ์เดียวกันแล้วก็
ครับ อืม
มีทำความเข้าใจอะค่ะว่าแบบ เบื้องหลังมันเป็นยังไงในวงการมันเป็นยังไงพี่เขาก็คอย support ตลอดแล้วก็คอยเป็นหูฟังให้หนูเสมอ
ที่เห็นแอนติดเรื่องการบิวตี้ตอนนี้ก็ติดอย่างมั่นใจแล้วเนาะถึงใครจะพูดอะไรเราก็ไม่สนใจเนาะ
ใช่แอนแข็งแรงดูแลสุขภาพแอนภูมิใจในสิ่งที่แอนมีแอนก็ ยึดได้ตลอดแล้วก็อยากเชิญทุกคนมายึดตลอดเหมือนกันค่ะ
แล้วใน ในทีมของแอนเองก็เห็นมีการช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆคนอื่นด้วยใช่ไหมคะเห็นที่พี่คุณบอกมีการช่วยน้องๆหลายคนมีการให้กำลังใจมีการดูแลตัวเองด้วย เป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่แอนอยากทำอะค่ะแอนคือแอนเชื่อว่าแอนแอนโชคดีว่าแอนมีแพลตฟอร์มนี้ที่คนมามาได้ฟังแล้วก็สนใจในสิ่งที่แอนอยากพูดอะค่ะก็ภูมิใจว่ามีคนแล้วโดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะที่ที่เห็นว่าแอนเป็นกำลังใจให้เขาได้แอนภูมิใจในเรื่องนี้มากแล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้แอนสู้ต่อได้เสมออะค่ะก็เขาอาจจะคิดว่าแอนช่วยเขาแต่สำหรับแอนเขาก็เป็นคนที่ช่วยแอนอยู่ทุกวัน
แอนรู้ตัวไหมคะว่าตั้งแต่จบการประกวดมาแอนรู้สึกว่าสื่อสารชัดเจนมากขึ้นแล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัดมากขึ้นเลยมีคนบอกไหมครับ
บอกสิพี่บอกหนูสิคะ
พี่บอกเสมอ
ใช่ก็ก็เดี๋ยวนี้ก็พูดไทยทุกวัน
อืมดีแล้ว
ทุกวันเลยค่ะความจริงแอนอะจับจับจังหวะเวลาแอนพูดภาษาอังกฤษแบบเพี้ยนอะคือไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย
อืม
จนภาษาไทยมันเป็นภาษาที่แอนมาพูดเยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้แปลว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกค่ะมันคือมันไม่ได้ใช้เยอะเหมือนเมื่อก่อนก็ใช้เวลาฝึกภาษาไทยพี่จอยก็คอยสอนเสมอคอยเช็คทุกอย่างให้เสมอ
เออ เออก็ถือว่าดีสำหรับตัวเรานะที่ดีเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แอนติดภาษาไทยมากเลย
เออดีแล้ว
ใช่
แสดงว่าตอนนี้จากแต่ก่อนที่พูดไทยคำอังกฤษได้ไทยคำอังกฤษคำตอนนี้ก็คือภาษาไทยมากขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะแอนก็พยายามตั้งใจสื่อสารในภาษาไทยแล้วก็สิ่งที่แอนยังสื่อสารไม่ได้คือแบบประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆที่ภาษาแอนยังไม่ถึงอะแอนก็จะพูดภาษาอังกฤษเพื่อจะได้ไม่ต้องมีการขัดแย้ง
อืม
misunderstanding ที่เกิดขึ้นมาได้แต่ว่าในแนวที่แอนพูดภาษาไทยได้แอนจะพูดภาษาไทย
เอาเร็วเลย
ที่ผมเรื่องว่ามีอยากเรียนต่อปริญญาโทด้วยอะไรยังไงระวังแผนเรื่องเรียนต่อไปยังไงบ้าง
ตอนนี้แอนแอนแอนรู้ว่าแอนอยากเรียนแต่แอนยังไม่รู้ว่าแอนอยากเรียนในด้านอะไรคือแอนเปิดใจมากในสิ่งที่แอนกำลังเรียนอยู่รู้อยู่ทุกวันคืออาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับแค่วงการบันเทิงแต่ว่าแบบเรียนรู้ในเรื่องชีวิตธรรมดาค่ะก็ดูว่า passion อันไหนมันจะเข้ามาแล้วก็ให้นั่นมันชี้ทางทางเรียนต่อ
สาขาในใจไหม
ค่ะ
สาขาในใจไหม
psychology psychology ภาษาไทยคืออะไร
จิตวิทยา
จิตวิทยา
Why ทำไมถึงเป็นจิตวิทยา
แอนเป็นคนที่มีความสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เพราะว่าแอนเป็นแบบ people person คือชอบอยู่กับคน ชอบทำความเข้าใจกับคน แล้วก็เป็นหนึ่ง reason ที่เข้าไปเรียน sociology อะค่ะสังคมวิทยา แอนก็เลยอยาก step it up a notch แล้วก็เข้าไปใน psychology เพราะแอนเชื่อว่ามันเป็นวิชาที่จะสำคัญมาก โดยเฉพาะในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วมนุษย์ที่ต้องยังอยู่ด้วยกัน ยังต้องทำความเข้าใจด้วยกัน ก็อยากอยากเรียนเรื่องนี้
ภาษาไทยเราแข็งแรงแล้วงานในวงการบันเทิงอยากจะรับละครแบบนี้ได้ไหม
มาได้นะคะ
ส่วนตัวตัวตัวแอนสนใจในด้านอะไรครับในงานวงการบันเทิง
แอนอยากเล่นละครนะคะ อยากเล่น
อ๋อที่แบบเป็นนางร้ายใช่ไหม
อยากเล่น อยากเป็นนางร้าย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็นางเอกก็ได้นะคะ ไม่ fix ละค่ะ
เออ เออ
ไงครับ
ได้หมด
ถ้าเกิดว่า มีคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราอยู่ในตอนเนี้ย คือเราเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับเขาตรงนี้ครับ
อยากพูดอะไรกับคนที่
วิพากษ์วิจารณ์
วิพากษ์วิจารณ์เราในในขณะเนี้ยครับ
แปลว่าอะไรคะ
หมายถึงคนวิจารณ์เราเกี่ยวกับทุกอย่างที่ไม่ดีในแง่ลบเรา
คนที่กำลังบูลลี่เราอยู่ตอนนี้
อ๋อ
มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะแอน happy ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะก็ แอนโชคดีว่าแอนมีคนที่ support แอนตลอดที่ถ้าแอนรู้สึกไม่โอเคแอนมีหูฟังที่แอนจะพูดได้ express ได้ตลอด แต่ว่า I am happy where I am แอนภูมิใจในสิ่งที่แอนกำลังทำแอนภูมิใจในคนที่แอนได้ช่วยเหลือช่วยเหลือ ก็ มามองในแง่ดีก็โอเคนะคะแต่ไม่เป็นไรแอนโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ น้องไม่มีใครตอบแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ